มาต่อกันที่ EP ที่ 11 และ 12 พระเอกเห็นจองวอนดูเครียดๆเขาเลยถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น จองวอนบอกว่าวันนี้มีการทดสอบเลื่อนขั้น แล้วเธอก็ไม่ผ่านการทดสอบนั้นด้วย ขอโทษนะแฮซองที่ฉันสานฝันแทนนายไม่ได้ พอพูดจบเธอก็เดินเข้าไปกอดพระเอก พระเอกบอกจองวอนว่าไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว เธอไม่ต้องทำเพื่อฉันอีกแล้วเข้าใจไหม จากนี้ไปเธอควรมีชีวิตเพื่อตัวเอง ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังกอดกัน เชฟมินก็บังเอิญมาเห็นช็อตนี้พอดี แต่เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะเขาคิดว่าพระเอกกับจองวอนเป็นญาติกันจริงๆ พระเอกเห็นว่าเชฟมินคงมีเรื่องจะคุยกับจองวอน เขาเลยรีบขอตัวกลับบ้านก่อน จองวอนรู้สึกแปลกใจมาก ที่วันนี้พระเอกไม่บ่นเชฟมิน เชฟมินบอกจองวอนว่าวันนี้ทดสอบไม่ผ่านก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยแก้มือใหม่ก็ได้ เชฟบอกว่ารุ่นพี่ของเขาก็เป็นแบบนี้คนหนึ่ง รุ่นพี่คนนั้นเลื่อนขั้นช้ากว่าผมเยอะมาก แต่ด้วยความพยายามของเขา ตอนนี้เขาเป็นเชฟชื่อดังและมีร้านอาหารใหญ่โตไปแล้ว ผมว่าคุณน่าจะไปขอคำปรึกษาจากพี่เขานะ พี่เขาเป็นคนอารมณ์ดี ผมเองก็อยากให้คุณอารมณ์ดีขึ้นเหมือนกัน ถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวน คุณจะไปกับผมได้ไหม จองวอนรีบปฏิเสธเชฟไปอย่างไว ขอบคุณในความหวังดีของเชฟด้วยนะคะ แต่ฉันขอกลับบ้านดีกว่า พอพูดจบเธอก็รีบวิ่งไปหาพระเอก พระเอกรู้สึกแปลกใจมากที่เห็นจองวอนอยู่ตรงนี้ เธอคุยกับเชฟมินเสร็จแล้วหรอ จองวอนบอกว่าเธอไม่ได้คุยอะไรกับเชฟมากมาย พอฉันคุยเสร็จฉันก็รีบมาหานายนี่แหละ และภาพก็ตัดมาบนสวนลอยฟ้า พระเอกถามจองวอนไปตรงๆว่า เธอร้องไห้หนักเลยเหรอ ที่รู้ว่าตัวเองทดสอบไม่ผ่าน จองวอนก็บอกว่าใช่ ถึงแม้ฉันจะเสียใจที่ต้องอดบอกนายว่าได้เลื่อนขั้น แต่อย่างน้อยนายก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันควรอยู่ต่อไปเพื่อตัวเอง และนายก็ต้องอยู่เพื่อตัวเองเช่นกันนะแฮซอง เลิกกังวลเรื่องน้องๆและรักตัวเองให้มากๆ พอพูดถึงเรื่องน้องๆพระเอกก็เศร้าขึ้นมาทันที เขาเล่าให้จองวอนฟังว่าฉันสัญญากับยองจุนว่าจะไม่ไปหาเขาอีก และต่อให้เจอกันข้างนอก ฉันก็จะไม่บอกใครว่าเขาเป็นน้อง พระเอกบอกว่าจริงๆแล้วยองจุนไม่ใช่คนเลวร้าย ลึกๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีมาก ถึงแม้ยองจุนจะไม่ใช่น้องแท้ๆของฉัน แต่ฉันก็รู้จักนิสัยของเขาดี จองวอนเองก็เชื่อว่ายองจุนไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร นายไม่ต้องกังวลหรอกนะแฮซอง ฉันเชื่อว่าสักวันยองจุนจะกลับมาหานาย เช้าวันต่อมา วันนี้เป็นวันแรกที่พี่บังย้ายมาทำงานที่โซล พอพระเอกรู้ข่าวเขาก็รีบไปรับพี่บังทันที พี่บังเล่าให้พระเอกฟังว่าก่อนที่เขาจะมาที่นี่ เขาแวะไปหน้าโรงเรียนชองโฮที่ที่เกิดเหตุอีกรอบ อีกทั้งยังค้นดูแฟ้มรายงานทั้งหมดเผื่อว่าจะเจอเบาะแสคดีฆาตกรรมของยองชอน ในคืนที่นายตาย ฉันเพิ่งรู้ว่าคนที่ขับรถพ่อของแทฮุนคือนายชเว พอฉันรู้ฉันก็รีบไปหานายชเวเลย แต่วันที่ฉันไปหา มันดันกลายเป็นงานศพของเขาไปซะงั้น ฉันเห็นภรรยาของเขาร้องไห้ฟูมฟายและพูดประมาณว่าสามีของเธอเป็นแพะรับบาปในคดีขับรถชนคนตาย ฉันเลยถามกลับไปว่ามันหมายความว่ายังไง แต่เธอก็ปิดปากเงียบไม่พูดอะไรอีกเลย พระเอกมั่นใจว่าถ้ามีคนพยายามปกปิดเรื่องอุบัติเหตุในคืนนั้นจริงๆ คนร้ายตัวจริงต้องพัวพันกับการฆาตกรรมของยองชอนแน่นอน แต่ที่แน่ๆ ยองจุนไม่น่าใช่ฆาตกรคนนั้น เพื่อที่จะให้ตัวเองแข็งแกร่งและสามารถรับมือกับเหตุฉุกเฉินเหล่านี้ได้ พระเอกเลยขอให้ลุงเบิ้มสอนเขาเรื่องการใช้พลังวิเศษ พระเอกบอกลุงเบิ้มว่าผมแข็งแกร่งและมีหูทิพย์ก็จริง แต่การมองและรับรสสัมผัสยังทำได้ไม่ดีพอเลย คุณลุงช่วยสอนผมเพิ่มเติมได้ไหมครับ ลุงเบิ้มถามพระเอกว่าเขาจะฝึกไปเพื่ออะไร พระเอกบอกว่าฝึกไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ถ้าหากน้องๆของผมตกอยู่ในอันตราย ผมจะได้ช่วยพวกเขาได้ ทีแรกลุงเบิ้มก็แอบลังเลว่าจะสอนดีไหม แต่โดนลูกตื้อพระเอกเข้าไปก็ยอมสอนให้แต่โดยดีลุงเบิ้มสอนพระเอกทั้งเรื่องการมองและการรับรสสัมผัสหลังจากฝึกฝนอยู่หลายครั้งในที่สุดพระเอกของเราก็ทำได้จากเดิมที่มองอะไรไกลๆได้ไม่ค่อยชัดตอนนี้แม้แต่เศษฝุ่นเล็กๆก็ยังมองเห็นส่วนประกอบและวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารพระเอกก็สามารถแยกแยะออกได้หมดลุงเบิ้มบอกพระเอกว่านอกจากพวกเราจะมองเห็นและรับรสสัมผัสได้แล้วพวกเรายังสามารถใช้พลังจิตควบคุมสิ่งของต่างๆได้อีกพอพระเอกทำตามดูแล้วมันก็ได้ผลจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังใช้โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ดีพระเอกถามลุงเบิ้มว่าทำไมเขาถึงใช้โทรศัพท์ไม่ได้ผมรับสายทีไรมันก็ขิดตลอดเลยครับลุงเบิ้มบอกว่าเขาเองก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันสงสัยพลังของพวกเราจะแรงไปหน่อยพระเอกถามลุงเบิ้มต่อว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนอยู่ดีๆผมก็เจ็บหัวใจขึ้นมากระทันหันลุงพอจะรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นลุงเบิ้มนิ่งไปสักพักก่อนจะตอบกลับไปมันเกี่ยวกับการตายของนายเมื่อไรที่นายอยู่ใกล้คนที่เกี่ยวข้องกับการตายของนายอาการเจ็บหัวใจของนายก็จะกำเริบทุกครั้งลุงเบิ้มเล่าให้พระเอกฟังว่าหลังจากที่เขากลับมาบนโลกนี้เขาได้ไปที่แม่น้ำฮันและเขาก็รู้สึกเจ็บหัวใจเหมือนกับพระเอกพระเอกถามลุงเบิ้มว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นลุงเบิ้มบอกว่าเขาจมน้ำตายที่นั่นอาการเจ็บหัวใจจะเป็นหนักๆตอนที่ฉันไปที่นั่นช่วงแรกๆแต่พอฉันผ่านไปแถวนั้นอีกอาการเจ็บมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆพอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มกังวลเพื่อที่จะทดสอบว่ายองจุนเกี่ยวข้องกับการตายของเขาไหมเขาเลยไปหายองจุนที่โรงพยาบาลอีกครั้งซึ่งทีแรกพระเอกก็แอบกลัวว่าคนคนนั้นจะเป็นยองจุนแต่พอยองจุนเดินผ่านเขาไปเขาก็ไม่มีอาการใดๆเลยนั่นสินะยองจุนน้องพี่ไม่ใช่ฆาตกรอยู่แล้วในขณะเดียวกันพระเอกก็เหมือนจะเห็นน้องเล็กเดินผ่านเข้าไปด้วยความสงสัยเขาเลยโทรไปถามน้องว่าได้มาที่โรงพยาบาลแทซานหรือเปล่าเพื่อให้พระเอกสบายใจน้องเล็กเลยโกหกไปว่าเธออยู่ห้องสมุดแต่หลังจากที่เธอวางสายพระเอกไปแล้วเธอก็รีบวิ่งไปหาอาจารย์หมออาจารย์หมอถามน้องเล็กว่าพี่รองรู้เรื่องที่เธอป่วยแล้วใช่ไหมการปลูกถ่ายอวัยวะจากพี่น้องมีโอกาสสำเร็จมากกว่าถ้าครั้งหน้าพี่สาวหนูมาด้วยลุงหมอจะตรวจเช็คให้อีกทีน้องเล็กพูดเสียงสั่นว่าหนูแค่ทานยาไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอคะอาจารย์หมอก็บอกว่าไม่ได้หนูก็รู้ถ้าหนูไม่ยอมผ่าตัดมันจะเป็นอันตรายต่อหนูตัดมาตอนเย็นๆระหว่างทางที่พระเอกมารับจองวอนไปกินเลี้ยงพี่บางเขาก็บังเอิญเจอกับน้องสามและเอลซ่าน้องสามบอกพระเอกว่าเขาได้งานทำแล้วมันเป็นร้านซุปเล็กๆครับพี่ถึงแม้ค่าจ้างจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับผมพระเอกบอกน้องสามว่าไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวทำนานๆไปเขาก็ขึ้นค่าจ้างให้เองในระหว่างที่พระเอกพูดเขาก็ไปสะดุดตากับผมหน้าม้าเต๋อของเอลซ่าพระเอกถามเอลซ่าว่าทำไมถึงตัดผมทรงนี้เอลซ่าบอกว่าเธอมีจองวอนเป็นแรงบันดาลใจหนูอยากสวยเหมือนน้าจองวอนค่ะแต่ดูแล้วน่าจะสู้น้าจองวอนไม่ได้พระเอกเถียงเอลซ่าว่าโหหลานของอาสวยกว่าตั้งเยอะตอนเด็กๆนะจองวอนขี้เหร่เกือบตายพระเอกมัวแต่เมาส์มอยจนไม่ทันได้สังเกตว่าจองวอนยืนอยู่ข้างหลังกว่าเขาจะรู้ตัวจองวอนก็ยืนหน้าบูบี้ซะแล้วจองวอนงอนพระเอกเกือบตายขณะตอนนั่งสังสรรค์กับ the gang เธอยังไม่ยอมคุยกับพระเอกเลยหลายชั่วโมงต่อมาในขณะที่พระเอกมาเข้าห้องน้ำเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายเทศกาลดอกไม้ไฟติดอยู่บนผนังยายบาร์บี้เดินมาเข้าห้องน้ำพอดีเลยทักพระเอกว่าอย่าชวนจองวอนไปงานนี้นะเห็นว่าเธอไม่ค่อยชอบดอกไม้ไฟเท่าไหร่พระเอกจำได้ดีว่าจองวอนชอบดอกไม้ไฟมากๆสมัยก่อนเธอยังชวนเขาไปงานนี้ด้วยกันอยู่เลยแต่น่าเสียดายที่ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ดูกับเธอและเพื่อที่จะทำความฝันของจองวอนให้เป็นจริงพระเอกเลยว่าจะลองชวนเธอดูอีกสักครั้งเช้าวันต่อมาณร้านซุปในขณะที่น้องสามกำลังทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจ หลานเท่าแก่ก็เดินมาถามเขาว่ามาทำอะไรที่นี่นายจำฉันได้ไหมไอ้นักเลงเก่าเท่าแก่ได้ยินเสียงดังโวยวายเลยเดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลานชายตอบกลับไปว่าไอ้หมอนี่มันเป็นนักเลงเก่าตอนอยู่ชองโฮครับมันกับพวกเคยรุมซ้อมผมแล้วก็เอาเงินผมไปเยอะเลยน้องสามขี้เกียจมีปัญหาเลยรีบขอโทษหลานเท่าแก่ไปแต่หลานตัวดีก็ไม่ยอมจะให้เท่าแก่ไล่น้องสามออกให้ได้พี่ชายไอ้หมอนี่ฆ่าเพื่อนร่วมชั้นตายด้วยนะลุงพอน้องสามได้ยินแบบนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในขณะที่ทั้งคู่กำลังมีปากเสียงกันจองวอนก็บังเอิญเดินเข้ามาเจอพอดีน้องสามถามหลานเท่าแก่ว่านายเห็นหรอว่าพี่ฉันเป็นคนฆ่าพี่ฉันไม่ใช่ฆาตกรอย่างที่นายพูดนายจะด่าฉันฉันไม่ว่าแต่อย่ามาด่าพี่ฉันแบบนี้ถ้านายยังมีจิตสำนึกอยู่ก็ขอโทษพี่ฉันซะหลานเท่าแก่สวนกลับไปว่าทำไมฉันต้องขอโทษพี่นายด้วยในเมื่อเขาฆ่าคนจริงๆคนแบบนั้นนะสมควรตายแล้วล่ะน้องสามทนฟังต่อไปอีกไม่ไหวเขาระเบิดความโกรธออกมาจนข้าวของในร้านพังเละเทะพระเอกบังเอิญมาเห็นช็อตนี้พอดีเลยคิดว่าน้องสามเป็นคนก่อเรื่องเขาต่อว่าน้องสามโดยที่ไม่ถามเหตุผลอะไรสักคำมาทำงานวันแรกนายก็ก่อเรื่องแล้วหรอแบบนี้จะเป็นพ่อที่ดีของเอลซ่าได้ไงพอน้องสามได้ยินประโยคนี้ก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกจองวอนหันไปต่อว่าพระเอกว่านายจะพูดถึงเอลซ่าทำไมนายรู้ไหมว่าตัวเองก็ทำไม่ถูกเหมือนกันน้องๆของนายไม่ใช่เด็กแล้วนะอย่าทำเหมือนว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องสิทางด้านของแทฮุนพอเขาเห็นน้องรองขนของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเธอแทฮุนถามน้องรองว่าเที่ยงนี้เธอว่างไหมถ้าพักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกับพี่นะในระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันสาวๆจากร้านข้างๆก็มองตามกันเป็นแถวพอแทฮุนไปแล้วพวกสาวๆก็วิ่งมาสัมภาษณ์น้องรองกันยกใหญ่เธอกับท่านรองเป็นอะไรกันหรอยองอินน้องรองก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเขาเป็นเพื่อนของพี่ชายฉันเฉยๆทางด้านของพี่บางเขานัดจองวอนมาที่ร้านอาหารบอกว่ามีเรื่องด่วนจะปรึกษาจองวอนก็รีบมาอย่างไวเพราะคิดว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายแต่พอมาถึงพี่บางก็บอกว่าเป็นเรื่องของยายบาร์บี้เมื่อวานยายจินจูเพื่อนเธอไปนัดบอร์ดมานะสิป่านนี้ยังไม่กลับบ้านเลยพี่บางพูดยังไม่ทันจบก็โดนจองวอนบ่นกลับไปโอ้ยนี่นายเรียกฉันมาเพราะเรื่องแค่นี้นะเดี๋ยวฉันถามให้ว่าตอนนี้เธออยู่ไหนในขณะที่ทั้งคู่กำลังหยุมหัวกันพระเอกก็เดินเข้ามาในร้านพอดีพอเขาเห็นจองวอนอยู่กับพี่บางเขาเลยแอบฟังทั้งคู่อยู่ข้างนอกพี่บางบอกจองวอนว่าเขานัดพระเอกมาที่นี่เหมือนกันแฮซองให้ฉันไปเคลียร์เรื่องที่เจ้าสามไปพังร้านซุปนั่นนี่ฉันก็เพิ่งไปจ่ายค่าเสียหายมาแล้วก็ขอร้องไม่ให้เจ้าของร้านเอาเรื่องเจ้าสามด้วยพี่บางถามจองวอนว่าที่เจ้าสามไปพังร้านเขาเพราะเรื่องแฮซองใช่ไหมจองวอนก็บอกว่าใช่หลานเจ้าของร้านไม่ถูกกับน้องสามมาก่อนและที่น้องสามโมโหก็เพราะหลานเจ้าของร้านเรียกแฮซองว่าฆาตกรตอนนั้นน้องสามพยายามปกป้องแฮซองมากเขาเถียงว่าพี่ของเขาไม่ใช่ฆาตกรแต่ด้วยความที่น้องสามไม่อยากให้แฮซองเสียใจเขาเลยไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับแฮซองไปตรงๆพอพระเอกรู้ความจริงเขาก็โมโหตัวเองสุดพลังฉันนี่มันโง่จริงๆสักแต่จะด่าน้องแต่ไม่ถามว่าเรื่องมันเป็นยังไงอย่างที่จองวอนเคยว่าไว้น้องๆไม่ใช่เด็กๆแล้วพอพวกเขาโตขึ้นพวกเขาจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรบางทีผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะยึดติดมากจนเกินไปเมื่อพระเอกคิดได้แล้วเขาก็ตัดสินใจไปขอโทษน้องสามพี่ขอโทษที่ไม่ฟังเหตุผลของนายก่อนและก็ขอบคุณที่นายคอยปกป้องและเชื่อใจพี่ด้วยพี่สัญญาว่าจะหาตัวฆาตกรให้เจอน้องๆของพี่จะได้ไม่โดนดูถูกแบบนี้หลังจากเคลียร์กับน้องสามเสร็จพระเอกก็มาหาจองวอนที่บ้านจองวอนถามพระเอกว่าคืนดีกับน้องสามหรือยังพระเอกก็บอกว่าคืนดีกันแล้วขอบคุณที่เตือนสติฉันนะจองวอนอย่างที่เธอเคยบอกน้องๆโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วอะไรๆก็ไม่เหมือนเดิมแต่ก็ยังดีนะที่เธอไม่เปลี่ยนไปอีกคนพอพูดจบพระเอกก็ยื่นแผ่นพับเทศกาลดอกไม้ไฟให้จองวอนดูพรุ่งนี้เราไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันเถอะพอจองวอนได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบตกลงทันทีเช้าวันต่อมาณร้านอาหารอินเตอร์ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่ในครัว รุ่นพี่ผู้ช่วยก็วิ่งมาบอกเชฟมินว่าเชฟครับซังคยองมาที่นี่อีกแล้วเขาอยากให้เชฟออกไปหาเขาด้วยครับเชฟมินจากที่อารมณ์ดีๆก็หน้าตึงขึ้นมาทันทีในขณะที่เชฟมินเดินไปคุยกับซังคยองลูกทีมของเขาก็มารอหยุมหัวซังคยองอยู่ใกล้ๆรุ่นน้องผู้ช่วยถามว่าซังคยองคือใครเชฟแวนก็บอกว่าคนทรยศเขาเคยเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่แต่อยู่ดีๆก็แอบขโมยสูตรอาหารร้านของเราไปเฉยเลยไม่พอยังขโมยเชฟของเราไปอีก2คนตอนนี้เปิดร้านอาหารทำรายได้เป็นกอบเป็นกำไปแล้วทางด้านของเชฟมินที่ซังคยองมาหาเขาในวันนี้เพราะต้องการต่อยอดธุรกิจร้านอาหารกับเขาแต่เชฟมินก็บอกว่าเขาไม่สนใจซังคยองพูดอย่างมั่นใจว่าคุณอย่ายึดติดกับความแค้นในอดีตสิครับลืมมันไปแล้วร่วมมือกันเถอะเชฟมินก็ตอบเหมือนเดิมว่าเขาไม่สนใจผมไม่คิดจะลงทุนกับพวกคุณครับพอพูดจบก็เดินออกไปอย่างเท่ซังคยองคนหน้าหนาก็ยังไม่ยอมแพ้เข้าทางเชฟมินไม่ได้เลยเข้าทางจองวอนแทนซังคยองบอกจองวอนว่าผู้หญิงหน้าตาดีอย่างเธอจะมาอยู่ในครัวทำไมลาออกจากที่นี่แล้วไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านฉันดีกว่าอาหารเธอก็ทำไม่ได้ลองใช้อย่างอื่นหาเงินดูสิรับรองก้าวหน้าแน่จองวอนโมโหมากที่โดนดูถูกเหยียดหยามแบบนี้เธอเดินไปหาซังคยองที่โต๊ะพร้อมกับยื่นเศษผักเน่าๆให้เขาคนเลวอย่างคุณเหมาะกับเศษอาหารพวกนี้ที่สุดแล้วพอพูดจบเธอก็เทเศษผักใส่หัวซังคยองเชฟมินกับลูกทีมได้ยินเสียงโวยวายเลยรีบวิ่งออกมาดูซังคยองโวยวายลั่นร้านว่าฉันจะฟ้องพวกแกทุกคนอนาคตพวกแกจะพังวันนี้แหละณจุดนี้จองวอนไม่กลัวอะไรอีกแล้วถึงจะโดนไล่ออกก็ยังดีกว่าโดนคนหน้าหนาดูถูกแบบนี้คุณบอกให้ฉันใช้ร่างกายหาเงินเหรอที่พูดอยู่นั่นปากหรืออะไรคิดว่าตัวเองฟ้องเป็นคนเดียวเหรอถ้างั้นฉันก็จะฟ้องคุณข้อหาคุกคามทางเพศลูกทีมที่ยืนดูก็อยากเข้าไปช่วยจองวอนใจจะขาดแต่เชฟมินก็บอกว่าอย่าหาทำเดี๋ยวผมจัดการเองพอว่าแล้วเชฟมินก็เดินเข้าไปหาซังคยองคุณบอกว่าจะฟ้องจองวอนใช่ไหมถ้างั้นคุณก็ฟ้องผมด้วยละกันพอพูดจบเชฟมินก็สอยหน้าซังคยองไปหนึ่งหมัดพอเจอของดีเชฟมินเข้าไปลูกทีมนี่ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวหลังจากความวุ่นวายจบลงจองวอนก็เข้ามาขอโทษเชฟมินเชฟมินบอกว่าไม่ต้องขอโทษผมตั้งใจต่อยเขาเองแหละถ้าคุณอยากขอบคุณผมที่ช่วยคุณไว้เปลี่ยนจากการขอบคุณเป็นหาสูตรอาหารช่วยผมดีกว่าเพราะว่าแล้วเชฟมินก็พาจองวอนมาที่หอสมุดเชฟมินบอกว่าเขาจะเพิ่มเมนูใหม่ของร้านเร็วๆนี้ผมอยากให้เมนูนี้ออกมาดูแปลกตาแต่ก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังหาที่นั่งเชฟมินก็โม้ให้จองวอนฟังว่าผมมาที่นี่ทีไรโดนสาวๆต้อทุกทีถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะว่าแล้วเขาก็ไปนั่งตรงที่ประจำของเขาตอนที่นั่งก็มีกาแฟกระป๋องหนึ่งวางรอเขาอยู่เชฟมินมั่นใจว่าสาวฝั่งตรงข้ามเป็นคนให้เขาเขาเลยเปิดดื่มให้จองวอนดูเป็นขวัญตาพอกินไปได้อึกเดียวสาวฝั่งตรงข้ามก็บอกเขาว่าขอโทษนะคะท่านเป็นกาแฟของฉันพอเชฟมินได้ยินแบบนั้นก็แทบจะมุดดินหนีจองวอนก็นั่งขำเกือบตายผู้ชายบ้าอะไรโป๊ะได้ขนาดนี้ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับร้านจองวอนโทรไป confirm พระเอกเรื่องไปดูดอกไม้ไฟเย็นนี้อีกครั้งพอกลับมาถึงร้านเธอก็เตรียมข้าวของและขออนุญาตเชฟมินไว้ก่อนล่วงหน้าซึ่งเชฟมินก็อนุญาตให้เธอไปโดยไม่บ่นอะไรทางด้านของพระเอกก่อนจะไปดูดอกไม้ไฟกับจองวอนเขาแวะมาเอาเครื่องเล่น MP3 ที่น้องรองก่อนและในขณะที่พระเอกกำลังจะเดินออกไปจู่ๆอาการเจ็บหัวใจของเขาก็กำเริบอีกครั้งพระเอกพยายามตามหาคนคนนั้นจนทั่วห้างแต่หายังไงก็หาไม่เจอจนสุดท้ายอาการเจ็บหัวใจของเขาก็หายไป ในระหว่างที่พระเอกกำลังครุ่นคิดกับเรื่องพวกนี้ลุงเบิ้มก็เดินมาบอกเขาว่าลูกชายของฉันเขาจากไปแล้วตัดมาที่ร้านอาหารอินเตอร์เชฟแว่นเดินเข้ามาบอกลูกทีมว่าเย็นนี้เราจะทำอาหารให้บ้านเด็กกำพร้าก่อนกลับบ้านทุกคนจะต้องช่วยกันเตรียมของก่อนจองวอนถามเชฟว่าทำไมถึงต้องเตรียมวันนี้ทั้งๆที่ไปบ้านเด็กกำพร้าตั้งวันมะรืนเชฟบอกว่าเขาเปลี่ยนวันกระทันหันเย็นนี้ห้ามใครกลับก่อนนะต้องอยู่ช่วยกันก่อนพอจองวอนได้ยินแบบนั้นก็เศร้าขึ้นมาทันทีอุตส่าห์นัดแฮซองไว้จะได้ไปไหมเนี่ยตัดมาที่โรงพยาบาลแทซานพอลุงเบิ้มเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของลูกน้ำตาของเขาก็ค่อยๆไหลออกมาลุงเบิ้มบอกว่าทุกอย่างมันจบแล้วดูเหมือนว่าฉันจะต้องกลับไปในอีกไม่ช้าฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแรงลงแล้วพระเอกถามลุงเบิ้มว่าลุงจะกลับไปไหนลุงเบิ้มบอกว่าเราต้องกลับไปในที่ที่เราจากมาฉันกลับมาที่นี่ตอนฤดูร้อนปีก่อนซึ่งมันก็นานพอสมควรอยู่เราไม่สามารถรู้เลยว่าเราอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนบางคนอยู่ได้แค่เดือนเดียวก็ต้องกลับเวลาของพวกเราไม่เท่ากันเลยแฮซองถ้านายอยากทำอะไรก็รีบทำเถอะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำพระเอกบอกลุงเบิ้มว่าผมเคยนัดผู้หญิงที่ชอบไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันแต่น่าเสียดายที่ตอนนั้นพวกเราไม่มีโอกาสได้ไปดูเพราะผมถูกรถชนซะก่อนพอลุงได้ยินแบบนั้นก็บอกให้พระเอกรีบๆไปแต่พระเอกก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ลุงกำลังเสียใจผมจะปล่อยให้ลุงอยู่คนเดียวได้ยังไงครับลุงเบิ้มเตือนพระเอกว่าถ้านายไม่ทำตอนนี้นายอาจจะไม่มีโอกาสแล้วนะรีบๆไปเถอะไม่ต้องห่วงฉันพระเอกไม่รู้ว่ากลับมาจะได้เจอลุงเบิ้มอีกไหมแต่เวลาที่ผ่านมาลุงเบิ้มทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างขอบคุณนะครับที่ลุงคอยอยู่เคียงข้างผมพระเอกมองไปที่ลุงเบิ้มและยิ้มบอกลาลุงก่อนจะเดินจากไปตัดมาที่ร้านอาหารอินเตอร์จองวอนเห็นว่าตอนนี้เลยเวลาที่เธอนัดแฮซองแล้วจองวอนหันไปบอกเชฟแว่นอีกครั้งว่าฉันขอกลับก่อนเวลาได้ไหมคะฉันมีธุระจริงๆถึงได้ลาเชฟมินไว้เชฟแว่นบอกว่ายังกลับไม่ได้เธอรู้ไหมตอนที่ฉันเป็นผู้ช่วยฉันไม่มีสิทธิ์ได้กลับก่อนเลยนะถ้าเธอไม่อยู่แล้วใครจะเตรียมของพวกนี้ล่ะเชฟมินสวนกลับไปว่าคุณจองวอนไปทำธุระเถอะถ้าผมอนุญาตให้เธอไปแล้วแต่เธอยังกลับไม่ได้ต่อไปพวกคุณก็กลับไม่ได้เหมือนกันนะครับเชฟมินพูดถึงขนาดนี้แล้วเชฟแว่นเลยยอมให้จองวอนไปทางด้านของพระเอกพอเขาเดินออกมาหน้าโรงพยาบาลอาการเจ็บหัวใจของเขาก็กำเริบอีกครั้งวินาทีนั้นเซนส์ของเขามันบอกว่าคนคนนั้นอยู่ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพซึ่งเวลานั้นพ่อกับแม่ของแทฮุนก็มาตรวจสุขภาพพอดีพระเอกยืนคิดทบทวนอยู่พักใหญ่เขาลังเลว่าจะไปหาจองวอนหรือไปหาตัวคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของเขาก่อนในขณะเดียวกันคำพูดของลุงเบิ้มก็แวบเข้ามาในหัวเขาถ้านายอยากทำอะไรก็รีบทำเถอะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำสิ้นเสียงประโยคนี้พระเอกก็ตัดสินใจไปหาจองวอนก่อนตัดมาที่ร้านอาหารอินเตอร์จังหวะที่จองวอนเดินออกมาหน้าร้านจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อรถเข็นของคุณยายคนหนึ่งกำลังถลายลงข้างทางจองวอนเห็นแบบนั้นก็วิ่งตามอย่างสุดชีวิตเชฟมินมาเจอพอดีเลยช่วยไว้ได้ทันแต่ทว่าในความโชคดีกลับมีความโชคร้ายแฝงอยู่ในขณะที่เชฟมินกำลังเก็บของให้คุณยายรถของใครบางคนก็พุ่งชนเชฟไปต่อหน้าต่อตาจองวอนก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 11 และ 12 ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ